สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร3ตัวบนนะครับ8ชุดตรงๆนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ทั้ง3สูตรก็จะเป็นสูตรใหม่หมดเลยนะครับหลักร้อยบน หลัก10บนหลักหน่วยบนนะครับ มีตัวเลขสูตรละ2ตัวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณ ทั้ง3สูตรนะครับ สูตรที่1จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับ จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่น บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ4ครั้งนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก4คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4มีตัวเลข2ตัวนะครับ สูตรที่2เป็นสูตรหลัก10บนใช้หลักหมื่น บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหลัก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวก4คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับ สูตรที่3เป็นสูตรหลักหน่วยบนใช้หลักหมื่น บวกหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก873นะครับ สูตรที่1นี่คำนวณได้48สูตรที่2คำนวณได้71สูตรที่3คำนวณได้36จับคู่กันนะครับจะได้ทั้งหมด8ชุดตรงๆนะครับ ผลรางวัลออก873นะครับ เข้า ในชุดที่5นะครับ ย้ำว่าเป็นชุดตรงนะผมไม่ต้องกลับนะครับมี8ชุดเท่านั้น ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรนะครับ ก็จับกันได้8ชุดเหมือนเดิมผลรางวัลออก907นะครับ907เข้าในชุดสุดท้าย งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้ทั้งหมด8ชุดเหมือนเดิม ออก906นะครับ906เข้าในชุดที่1งวดถัดมานะครับเลขท้าย3ตัวออก019 019เข้าในชุด ที่5งวดถัดมาเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก903นะครับ903เข้าในชุดที่1 งวดถัดมานะครับ เลขท้ายออก272นะครับ272เข้าในชุดที่5งวดถัดมานะครับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก872นะครับ872เข้าในชุดที่8ชุดสุดท้าย งวดถัดมาเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก605นะครับ605เข้าในชุดที่7แล้วก็งวดถัดมานะครับเลขท้าย3ตัวออก530 530เข้าในชุดที่1แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรนะครับคำนวณได้481503แล้วก็เลขท้าย3ตัวออก453 453นะครับเข้าในชุดที่4 453แล้วก็เข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ สถิติย้อนหลังนะทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ย้อนหลังให้ดู10งวดนะครับ สถิติก็เข้าดีหมดนะครับยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับแต่ในงวดที่จะถึงนี้ในงวดวันที่16สิงหาคมนะครับ ไม่รู้สูตรมันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับหรือมันอาจจะเข้าต่อตรงนี้ไม่มีใครทราบนะครับย้ำว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมานะเข้าแค่หลักร้อยตัวอย่างเดียวนะครับหลักสิบหลักหน่วยหลุดอันนี้3ตัวบน8ชุดตรงๆอันนี้สูตรเก่านะครับที่ลงให้ในงวดที่ผ่านมานะครับนี่ ออก453นะครับ453นี่เข้าเฉพาะหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักหน่วย ไม่เข้านะครับงวดใหม่หลักร้อยนี้คำนวณได้8กับ3แต่ก็ไม่รู้จะมาไหมนะครับอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวบางท่านเนี่ยว่าเอ๊ะงวดก่อนไม่เห็นเข้าทำไมงวดนี้ มีตัวเลขเข้านะแก้ไขตัวเลขหรือเปล่าไม่ได้แก้ไขตัวเลขนะครับเพียงแต่เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับใครจะตามสูตรเก่าก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ อันนี้สูตรเก่า สูตรเก่าวิธีการคำนวณก็ตามนี้นะครับอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ นี่ของงวดที่แล้ว มันเข้าแค่หลักร้อยนะหลักสิบหลักหน่วยไม่ผ่าน อันนี้สูตรใหม่นะอันนี้สูตรใหม่ที่เพิ่งลงงวดนี้เป็นงวดแรก เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าสูตรใหม่ ทั้ง3สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1ก่อนใครชอบสูตรเก่าสูตรใหม่ก็ลอง ไปตัดสินใจเลือกดูเอานะครับ ส่วนผมชอบสูตรใหม่นะครับส่วนผมชอบสูตรใหม่ ใช้หลักแสนนะครับสูตรที่1ใช้หลักแสนเลข2บวกหลักหมื่นเลข6บวกหลักสิบล่างเลข1บวกหลักหน่วยล่าง4ครั้งนะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1เลข8บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1เลข8บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข6ตัวสุดท้ายบวกเลข4คงที่2บวก6ได้8 8บวก1ได้9 9บวก4ได้13 13บวก8นะครับได้21 21บวก8ได้29 29บวกอีก10ก็เป็น39นะครับ ได้เลข9ตัวแรกสูตร บวก4 9บวก4นะครับได้13สูตรนี้ได้ตัวเลข9กับ3นะครับสูตรที่1ได้9กับ3นะครับ ส่วนสูตรเก่า <laughs> หลักร้อยเรานะสูตรเก่าที่ลงให้ในงวดที่แล้วนะครับ หลักร้อยมันคำนวณได้8กับ3นะครับ8กับ3ต่างกันแค่ตัวเดียวนะครับ ต่างกันแค่ตัวเดียว มาดูสูตรใหม่ในสูตรหลัก10นะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับสูตรที่2สูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลข6มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลัก10หน้าครั้งที่1เลข6บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข8บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ6 6 12ตัวสุดท้ายบวกเลข4เหมือนกันนะครับ บวกเลข4คงที่6บวก4ได้10บวก6ได้16 16นะครับบวก8ได้24 24บวกอีก12นะครับเป็น36 36บวกอีก4 40นะครับ ได้เลข0ตัวแรกสูตรบวกเลข4เหมือนกันนะครับ สูตรแรกก็บวก4คงที่บวก4เหมือนกันนะครับดังนั้นสูตรนี้ก็จะบวก4 0บวก4ได้4สูตรที่2ได้0กับ4นะครับ ได้0ได้4มาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่3นะครับ สูตรที่3ใช้หลักหมื่นนะครับเลข6บวกหลักหน่วยบนเลข3บวกหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1เลข8บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง3 8 24บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข7ตัวสุดท้ายบวก3คงที่ 6บวก3ได้9นะครับ9บวกอีก3ได้12 12บวก8ได้20 20บวก24เป็น44นะครับ44มาบวกอีก7นะครับเป็น51 51บวก3 54ได้เลข4ตัวแรกสูตรบวก3สูตรนี้บวก3 4นะครับบวก3ได้7ดังนั้นสูตรที่3ได้47นะครับ ก็ได้ตัวเลขครบทั้ง3สูตรนะครับคราวนี้เราก็จะนำตัวเลขทั้ง3สูตรมาจับคู่กันนะมาจับคู่กัน904นะครับ904 907ใครที่ชอบเลข0ก็มีตัวเด่น904 907นะครับคราวนี้ก็จะเป็น944มีแต่ตัวเลขสวยๆทั้งนั้นนะครับ ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไป944นะครับ947สวยทุกชุดนะครับผมบอกได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักร้อยที่เป็นเลข3นะครับคราวนี้304นะครับ304 307 344ตัวสุดท้าย347นี่นะครับเราก็จะได้3ตัวบน8ชุดตรงๆนะครับสูตรใหม่ในงวดวันที่16สิงหาคมนะครับทวนอีกทีนะครับ ได้904นะครับ907 944 947 304 307 344 347ย้ำว่า8ชุดนี้สวยมากนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับไปตัดสินใจ เอาเองนะครับว่าชอบชุดไหนเป็นพิเศษนะเพราะว่าแต่ละคน อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับในชุดสรุป ผมก็ลงไว้ให้ดูก็มีชุด904ที่ผมซื้อสลากไว้แล้วก็ลงให้ดูแล้วว่าซื้อจริงนะครับ ส่วนชุดอื่นนะครับก็สวยเหมือนกันนะ907ก็สวย944เลขเบิ้ลก็สวยนะครับแม้แต่304 307 344หรือใครชอบ947 347ได้หมดนะครับ ตัวเลข สวยทุกชุดนะผมย้ำเลย แต่นะครับรางวัลมันจะออกตัวไหน ก็ไม่มีใครทราบนะครับวันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ มันยากมากที่เราจะรู้นะครับมันยากมากที่เราจะรู้แต่ถ้าใครเลือกสูตรถูกนะครับเกิดดวงดีเกิดมันมาครบทั้ง3สูตรแบบนี้ เหมือนงวดที่ผ่านมาถ้ามันมาแบบนี้นะ มีโอกาสถูกแน่นอนนะครับเพราะสูตรเนี่ยมีเป็นร้อยๆสูตรนะมันยากที่เราจะเลือกถูกนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เราจะถูก มันก็คงจะงวดใดงวดหนึ่งแหละอาจจะเข้า3ตัวตรงๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นใครชอบก็ลองนำไปพิจารณานะครับถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะผมไม่ต้องมาว่าผมเนาะนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะมือลืมทิ้งท้ายใครที่ชอบแนวทางในกลุ่มนะครับผมอันนี้บอกอีกที ใครจะเข้ากลุ่ม ก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ64 VP 99นี่ผมไม่ได้บอก นานมากนะครับแล้วก็ไม่ได้รับสมาชิกเข้ากลุ่มนี่ นานมากนะครับผมบอกได้เลยนะครับ กลุ่มผมนี่ก็เข้าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคือไม่ง่ายนี่คือบางคนทักมาเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ได้เข้านะทักมาเป็น2อาทิตย์ก็ยังไม่ได้เข้านะครับ บางครั้งมัวได้ติดงานไม่ได้ มารับก็คือทำ คนเดียวนะครับวันนี้นะครับใครจะเข้ากลุ่ม ย้ำว่ากลุ่มฟรีนะครับกลุ่มฟรีรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับวันนี้นี่จะรับสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับวันนี้จะเปิดรับสมาชิกเข้ากลุ่มท่านใดที่สนใจก็ ทักมานะครับทักมาว่าเข้ากลุ่มฟรีนะครับผม กลุ่มฟรีก็ ลงทุกแนวทางนะครับทางรัฐบาลไทย ฮานอยลาวมีครบหมดนะครับ ก็บอกเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มวันนี้นะครับ จะเข้าก็รีบเลยนะครับ พอบางท่านทักมาหลายวันแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ตอบสักทีนะผมนี่ต้องไปไล่ย้อนหลังดูว่านะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ